สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์บอกออกง่ายได้โชว์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงแสงไร้ราชนะ และคลิปนี้เราพามาชมกับตัว Honda StepWGN รถ 7 ที่นั่งสุดหรูคันนี้เลยค่ะ มาในงบราคาพิเศษสุดคุ้มนะคะสำหรับตัวรุ่น 2.0 JP ปี 2012 เกียร์ออโต้เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส ซึ่งจากปกติหน้าป้ายนะ อยู่ที่ 619,000 บาทเลยค่ะ วันนี้ค่ะแลกรับส่วนลดพิเศษเลย เหลือเพียงแค่ 578,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจราคาโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ค่ะ สนใจแคปหน้าจอแล้วทักแชทไปที่ Line at official @ks1234 ติดต่อได้ที่ 0635064777 หรือสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพามาชมคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับตัวรถได้สีขาวมุกสุดหรูมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะคุณผู้ชมคะคันนี้น่าใช้งานมากๆ สีก็สวยกริบไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนมาค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้นะเขายังมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าด้วย ฝากระโปรงเดิมบางนะคะ ตัวฝากระโปรงห้องเครื่องเนี่ยจะดูเล็กมากๆเพราะเขาจะขยายพื้นที่ห้องโดยสารด้านในแทนนะคะ ตัวนี้ภายในของรถคันนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 2.0 ลิตร ไม่มีการติดแก๊สมานะคะ เป็นตัวเครื่องบล็อก4สูบนะ โครงสร้างบอดี้เดิมจากโรงงาน สวยๆแบบนี้ซอกสีเดิมแห้งเดิมนะคะ แผ่นเพจหมุดเดิมอยู่ครบทั้งหมด สติกเกอร์มอกจากโรงงานด้วย และคันนี้ค่ะตัวสีของเขาสวยเนียนกริบกันรอบคันไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชน ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะซีรีส์215/55 ขอบ 17 นิ้วนะแล้วก็ในส่วนของตัวที่จับประตูค่ะ เป็นดีไซน์แบบโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวกุญแจ keyless ปุ่มเปิดปิดแบบอัจฉริยะ ซอกสีด้านข้างเป็นซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพ่นซอกทำสีมานะคะสำหรับด้านบนนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมสำหรับภายในคอนโซลสวยเนียนกริบไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยคราบกาว ได้จอทัชสกรีนดูหนังก็ได้บลูทูธก็ดีค่ะ และยังมาพร้อมแอร์ออโต้กับเกียร์ออโต้ด้านข้างกันด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะภายในสวยๆเบาะสภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยฉีกขาด เป็นเบาะดีไซน์ลายกราฟิก ตัวนี้ยังได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง และในส่วนของตัวนี้นะคุณผู้ชมคะมีชุดแต่งสปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ได้กันชนสวยๆกันแบบนี้ค่ะ พร้อมกับปุ่มกุญแจ keyless อัจฉริยะทางด้านนี้ด้วยนะคะสำหรับภายในของตัวนี้ค่ะ เบาะเนี่ยสามารถพับกันได้เรียบราบ วางของกันได้อย่างสบายเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลย ไม่มีร่องรอยของการขันหัวน็อต ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวรอยชนอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ หัวน็อตเดิมๆกันมาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใครที่สนใจวันนี้นะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษแถมยังได้พื้นที่เก็บของกว้างๆกันแบบนี้ ตัวนี้จริงๆเป็นเบาะ3แถวตอนนะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันอเนกประสงค์มากๆกันเลยทีเดียวแหละนะคะสำหรับภายในนะคะ ซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่เคยพ่นซอกทำสีมานะคะคุณผู้ชมคะด้านบนนี้ก็เป็นเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆอยู่ครบด้วยนะคะ ส่วนภายในของตัวหัวน็อตคันนี้ ได้ภายในหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันน็อตนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับตัวภายในนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันแบบนี้เซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้ด้วยนะคะ ด้านในของตัวนี้นะคะ เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถกดปุ่มเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆ มีทั้ง cruise control มีทั้งตัวเกียร์ paddle shift ตัวเบาะก็สภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ คันนี้นะคะใครที่สนใจอย่าลืมแคปหน้าจอนี้แล้วส่งหลักฐานการแคปหน้าจอ ไปเอาส่วนลดได้ที่ Official นะคะ ที่ Line แอดของเรา @ks1234 หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0635064777 นะคะ หรือว่าสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยค่ะ เหลือเพียง 578,000 บาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทผ่อนแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นเอง 11,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อกันไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วย พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ